สองซ้ำ เอ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งรถข่อยมันเป็นหยังน่ะ
นี่เด้อ
ไปซื้ออันนี้
มันเป็นหยังอันนี้
ซื้อมันกะโหลกกันหั่นแหละ
คันขัด
อ้ายข่อยม้างออกมาพี่น้อง
คันมีแนวขัด คันมันเป็น
สบายดีเด้อพี่น้อง
เนี่ยเห็นเบิ่ง เอาออกมา มาลองมันนี่ นี่คันนั้นมันบ่ติดหรอกนะ มึงซื้อใหม่มาแล้ว คันถอกมันน่ะ น้ำอยู่หม่องเก่านี่แหละ ถือว่าติดรถ
เออ
เข้าใจ
มันอันนี้
ต้องได้ซื้ออันนี้ใหม่
เออ ซื้อมัดกะโหลกอันนี้นะ
อ้าว คันมึงซื้อมันมีแต่อันนี้แหละนี่ เฮ้ย มึงซื้ออะไรมันก็บ่มีขาย เอาไปซื้ออันนี้มาใหม่ มันก็บ่ถืกกันดอกอันนี้มา อ้าว มันคือเก่าอีก มันก็หัวเอาคือเก่า
ไป ไปถาม ไป ไป มันราคาเท่าไหร่
ไป
ไป คิงไปเบิ่งร้านเด้อ ไปบ่พุ่นเลย พุ่น พุ่น หลังบ้านเลย ไป
พี่น้องเอ้ย
ก็ซื้อจักหลายนะ
จักสิเท่าใดเนาะ อันนี้เนาะ หัวกะโหลกอันนี้เนาะ
แต่กี้กูบ่รู้อันนี้
แพงบ่เบิ้ล
กูไปตักเลยนะ กูไปตักเลยนี่ กูว่ามันบ่รู้นี่แหละ
เอาบ่
ไปคุณพาไปหาในเบิ่ง
ไปเลยไป สวยเลยนี่ฮะ นี่ภาพคิงไปผากงานอยู่นี่
ที่แม่ถามเลยเบิ่งเนาะ เออ ตะกี้กูนะ
ไปก่อนพี่น้อง ไปซื้ออะไหล่รถจักรก่อน นางคิงนัดเข้าเที่ยงพุ่นดอก
คือว่าดูสวยแท้ เอ้า
บ่ได้สวยแล้วก็เพื่อเขาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ บ่แม่น บ่ได้เอาอยู่นี่
บ่แม่นคือบ่ให้เนาะ บ่เห็นละ
ซ่อมรถนะ
แวะทานแล้วลูกไป
อ่ะ ถามก็ถามนะ 900 บาทพี่น้องเอ้ย
เป็นเงินกีบเลยเหรอ 600,000 ปลายนะ
เออ 600,000
ก็
500,000 ปลายนะ
ธรรมดา
500,000 ปลาย ให้อ้ายประกอบให้พี่น้องบัด
นี่
อ้าว อ้ายข่อยเพิ่นก็จักได้พี่ช่างแหน่ไปตลาดแวะกี้นี่
ได้ส่งแน่แล้วก็เกิบ แล้วก็
เพิ่น เรื่อย เงินเพิ่นเล่นเซอร์ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อส่งแล้วก็ซื้อเกิบ
ซื้อค่ะ
ให้แม่แต่เช้าๆ 200,000
คันบ่ซื้อกะ
ให้เจ้านำบ่
ให้ข่อย 200,000 ให้คิง 50,000
เออ มันเมื่อย มันเมื่อยลิ้นแล้ว
30,000
ให้เจ้ากับมึงหน้ากันนึก
ใส่ขนมบักเมฆได้ซะ
เอาเรียนก็เบิดแหละ
เบิดแล้ว
ซื้อให้เลยนี่
เอาให้อ้ายประกอบให้เด้อพี่น้องเด้อ เบิดไป 900 บาท
อยู่ทันแล้วทันยังไงอยู่ครับ อยู่บ่ทันก็คือเบิด
ซื้ออันนี้อีก 20,000 พี่น้อง
เนี่ยเรื่อยเอา
เอา เอา
50,000
ข่อยสิเอารถไปนะ ได้ไปส่งนางคิงได้บัดนี้นะเจ้า
200,000
จะประกอบถ่าโลดเด้อ
200,000 เออ แสนสิบ
มาเลยได้ขี่เด้อ
ได้เกิบกับส่งบ่
เพิ่นไปส่งแล้วก็ไปแล้วก็จับเอาเราได้บ่ได้เลือกบ่ได้หยังเลยเอาอันนี้แหละเพิ่นน่ะ
อ้าว เอาเบอร์แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็
เพิ่นเฮงนะมันได้เงินแต่คืนนี่พูนได้พันกว่าบาทผู้ใดเมื่อคืนนี่ได้ เมื่อเช้าก็ให้นางคิงไปเอาเงินแต่เช้า เออครูเท่าไรอันนี้นะ
ก็ที่
นั่น
110,000เพิ่นน่ะไปเว้านำเขาเจ้าว่าข้อยซื้อ100,000ที่แรกอัน
110,000
มันเป็นราคาเลย
คนงานเขาเว้า150,000โอ้ยข้อยซื้อ100,000นึงว่าซั่น
แล้วก็ไอ้เบิ้งแล้วนี่ร้านเจ้าถือร้านมาลีเลย
เออ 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 นี่ส่งงามนี่ส่งยีน อะไรอะไร
200,000 ปลาย
ก็ไม่รู้ เบิ่งเกินไปแล้ว
200,000 ปลายป่ะเนี่ย
อืม
เออ200,000ปลายเดี๋ยวเนาะบาทเนี่ย
เบิ่งเกินไปแล้วจะหนุ่งซื้อไว้สุด ถ้าบ่ซื้อไว้ก็ มันเบิด
บ่ได้เดือดร้อนแม่ดอกพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่นส่งเสือได้เงินก็ซื้อเองเกิบเก็บ
บ่ห้ามที่จะขากแล้วที่จะได้แล้วก็
ซื้อเอง
อาวุธเพิ่นเรียกค่าคือเฮ็ดทานมึงเบิ่งแต่เบิ่งนา
เออเห็นเลื่อยเพิ่นอยากได้ได้หันเพิ่นเห็นเลื่อยนะ
ได้ธงค่าคือ เพิ่นมาพ้นนี่กว่าสิฮู้จักเรื่อยเพิ่นน่ะฟ้าในกระติกกูเรื่อยขึ้นอาจารย์ กำคือฟ้าโธ่
คักแล้วบาทนี้
บ่อายคนบ่ห้ามเรื่อยไม่ได้ทาน
วันนี้ก็ตาดตาดตาดแล้วนะ
ตายแล้ว
เออเท่าคักแล้วนะ
เอาประกอบให้ค่อยได้ค่อยสิไปเด้อ
เออไปโลดไหนไปโลดไหนมึงสิเผาเดี๋ยวนี้ได้ชื่อแบบนี้แล้วมันก็ได้เรียบร้อย
เอาพี่น้องบัดนี้สิไปส่งนางคิง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โทรหาเขาแล้วเขาก็คล้องอยู่ มาฮอดไสแล้วฮอดไสแล้ว เงินเดือนก็สิไปถามเขา ยังพันหูเงินเดือนว่าให้เท่าใด ถามเขาก่อน เอาสำนันบ่เสื้อแขนยาวเอาแล้ว เสื้อแขนยาวนวมบัดหนาวหนาวแท้เด้อนุ่งสกโตโลดนวมสีแดงตัวอีแม่หายอ่ะ
เอาเงินนี่ติดโตไปซื้ออย่างนั่นอย่างนี้
โอ้พี่เวียที่โตแล้วให้
ติดโตนี่แหละน้อยหนึ่ง
เออติดโตแล้วบ่มีเงินจะดีก็บ่ได้ได้คนอ่อนย้อนหย่อได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อีต้นได้คอย ก็ห่วงได้คนน่ะถ้าบ่ได้เงินให้ล้านนี่คอยน้อยใจได้
นี่ยังเจ้าซื้อนมยังให้มันแห้งนะนี่แม่
เอาใส่อันน้ำมันรถ มันดีมาก นี่นะ
ไปพี่น้องเอ้ย
เอามันใส่ดำมัน
เอารถอีแม่ไป
จักเอานั่นแหละ พอไปไปนี่มีแต่ข่อยซับ เขาไว้ใจ
เออไปนะออกไปนี่ก่อน บัดเขาในเมืองข่อยสิกันข่อยขับเอง อันยังไปตั้งหันอีกอยู่ ไว้ในรถนี่แล้วก็ออกเลย แม่จะมาเอาเด้อร้านเจ้านี่เด้อ มันแล่น้ำก้นได้เอา ใส่อีหยังเนี่ยเอาใส่เต้าให้มันนะแม่บีบใส่เต้านมมัน
ไปใส่เต้าไปใส่เต้าไป
ຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າຫັ້ນແລ້ວ. ແພມເພີດປ່ຽນກໍມີເດີ ແພມເພີດກໍຖືມາ ມາ. ໄປ. ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດສະຫວັນແລ້ວ ມາກໍມາຖ້າເພິ່ນຢູ່ນີ້ ຢ້ານໄປບໍ່ຖືກ ຄັນຫຼົບໄປຫຼົບມາເນາະ ມັນຊິຫຼົງກັນ. ຖ້າຢູ່ໝ່ອງເຂົາເຈົ້າເຮັດບັດສະປອດ ບັດປະຊາຊົນຢູ່. ເອົາ ມາຮອດບ່ອນເຮັດວຽກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຮງແຮມ TST ເພິ່ນນີ້ເດ້ ຮັບສະໝັກງານຜູ້ຊ່ວຍຄົວເດ້ ຂຽນປ້າຍໃສ່ ຊິຢູ່ຂ້າງໃນນີ້ລະວະ. ຫາກລໍຖ້າອັນນ່າ ຜູ້ທີ່ໂອນຕິດຕໍ່ຫາເພິ່ນກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເພິ່ນຢູ່ນີ້ກ່ອນ. ເດ້ ລາວຂີ່ລົດຮຸນໄດມານະ. ເດ້ ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາ ເອົາ ຕົກລົງຢູ່ເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນັ້ນວັນລະ 130 ບາດ ກິນຢູ່ໃນນີ້. ວັນອາທິດຢຸດຕິ ອອກສອງເທື່ອເງິນເນາະ ວັນທີ 7 ກັບວັນທີ 22 ບໍ? ພາໄປຢູ່ເຫາະໝ່ອງອັນນັ້ນເດີ ຢູ່ໝ່ອງບ່ອນພັກເພິ່ນ. ມີຫຍັງກໍໂທຫາເດີ ໃຫ້ປ້າເຕ້ຍໂທຫາກໍໄດ້. ມີຢູ່ໂທລະສັບ ຫາກເພິ່ນບໍ່ທັນຊື້ຮອດເບີຊ້ຳນະ. ມີໄວຟາຍບໍ່ຢູ່ນີ້? ມີບໍ່? ຫັ້ນເດ ມີໄວຟາຍຢູ່ ໃຊ້ໄວຟາຍເອົາ. ມີຫຍັງກໍໂທຫານ້າສາວ ໂທຫາແມ່ເຖົ້າເດີ ຄິງເດີ. ນີ້ ເຂົາມີບ່ອນໃຫ້ຢູ່ ກິນຢູ່ໃນນີ້. 7 ໂມງບໍ່ເຮັດວຽກຫະ? ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າເດີນາງຄິງ ແມ່ນຊິນອນຫຼັບໄຫຼເດີ. ບອກເອົາເດີ ບອກເອົາ ສອນເອົາແຫຼະ. ເຮັດໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີກວ່າຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນຊື່ໆ ມັນບໍ່ໄດ້ວຽກໄດ້ງານອີ່ຫຍັງ.
ไปห้องอันเดเจ้านายกับพี่น้องเอ้ย
เนาะ เจ้ากินข้าวแล้วบ่
ยัง
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว
นี่เด้ห้อง มีคนอยู่บ่ในนี่
บ่มีแหละ
ฮะ
บ่มีคนอยู่
บ่มี เอาไป อยู่นี่แหละ เดี๋ยว
เก็บไป
บัดแล้วก่อนอัน
เก็บขวดเอา
จังเอาผ้าห่มมาให้อีก คันบ่มีกะ ผ้าห่มมาแต่เฮือน บัดอีแม่มาให้ลาวถือมาให้ ตู้ใส่เครื่อง เออ อดเอาเด้อคิงเด้อ สายสะโพกสากแบตจะถือมาแล้ว
ถือมาเบิดแล้ว
เออ ไปถอดออกเสื้อแขนยาวหั่น ไปอันซอยเวียกเพิ่นอยู่เฮือนครัวพุ้น
เออ อยากไปซอยอยู่หั่นก็ได้ อยากไปซอย บ่มีหมู่เว้า
ไปสิมานั่งหยังอยู่นี่ มื้ออื่นพุ้นแหละจังเริ่มงานใช้ได้เงิน
มีแต่เขาเจ้าพักอยู่ใน
เขียนไว้เด้อวันที่เจ้าของเฮ็ดเวียกนะ วันอาทิตย์หยุด
เขาพักนำกันนี่แหละ นี่แถวนี่แหละ พักนำกันในพวกเฮ็ดเวียกนะ
วันอาทิตย์หยุด
พักอยู่นอก ตะนาลักแปดปุ๊บ
เออ บอกเอาเด้อ บ่ได้เคยออกมาเฮ็ดงานข้างนอกจักเทื่อใด
บ่ เออ
หาก็ 18 ปี
เออ ยามมาเวียกยามมาเช้าก็ซอย
เดี๋ยวผมกินข้าวแล้วไปกินข้าวละ
เออ ไปกินข้าว เราบอกไปกินข้าว
ยามมาแลงกะเพิ่นอยากเอาข้าวขึ้นมากินอยู่พี้ แล้วก็ใส่เลสเอาขึ้นมากินอยู่พี้
เออ บัดเจ้าหิวนะ
มีกล่องไปนะ
ไป ตั้งมกตั้งใจเด้อ ฟังความผู้ใหญ่เพิ่นบอกหยังก็บอกได้ใส่ฟังเด้อนางคิงเด้อ เพิ่นชื่อคิงเด้อ นางคิง หลานเด้ ลูกเอื้อย เออ อยู่เฮือนอยู่ซื่อๆ ได้สาวมันบ่ได้จักบาทอยู่เฮือนนะ เป็นตาอยู่ได้อยู่บักหลายคนหนึ่ง โอ้ย บ่ได้เหงาดอก ห้องน้ำห้องในกะแปะหันโลด นั่นแหละเจ้านายพี่น้องเอ้ย เจ้านายเพิ่นคนอันเราเป็นคนสิใดก็
นางน้อยๆ นะ สองคนน่ะก็เด็กน้อยโสดเพิ่นน่ะก็ได้
บ่
สามคนพวกโสด
เออ บ่ อันนั้นเจ้านายผู้จ้างไทยอันนี้นะ
คนมาเล
คนมาเลเซียบ่ เออ
จ่ายเงินก็จ่ายเป็นเงินบาท
เออ จ่ายเป็นเงินบาท
ขึ้นมาเรื่อยๆ ดอกเบิ่งก็เบิ่งเอา
ดูเอาเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นให้อยู่นี่บ่นางคิง อยู่นี่แล้ว บ่ได้น้าสาวกับอีแม่สิมาเยี่ยมดอกเด้อ อดเอาฟังความอันเอื้อยเพิ่นเด้อ บ่เอิ้นดอกป้า เรายังหนุ่มอยู่ <laughs> เอิ้นเอื้อยซะดอก <laughs> ยังบ่ได้กินข้าว บ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ข้อยยังสิไปล้างเลดล้างหยัง ข้อยหาก็มาแต่โรงงานไปส่ง
ไปซอยลาวหั่นแหละ ซอยลาวโลดเด้อคิงเด้อ
อื่นจังเริ่มเวียก
เออ มื้ออื่นพุ้นเริ่มเวียก เริ่มเอาเงินนะมื้ออื่นเด้อ มาสาวเมือได้เด้อ อยู่ได้เนาะ ได้ก็โทรมาเด้อ
อ่ะ กอดแน่ หอมแน่
โอ้ย ครั้งแรกนะ <laughs> อันหลานอยากกอดอยากหอม อดเอาเด้อ เดี๋ยวน้าสาวสิมายามดอกมา อ่ะ น้าสาวสิพาอีแม่มายามเด้อ อดเอาอยู่ เอาอยู่ได้อยู่ดอก หลายคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกออกมาหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปแล้ว อ้นก็สิเมือเลยเด้อ